ว่าเงี้ยซ้ำมาบังนี่
บังไฟหน่อย
โอ้ยสิบ่เงี้ย
หายเลยหายเลย
หายแล้วหายแล้ว ครั้งแรกก็เฮียผมไปสิบล้านบ่เคยเฮียก็เฮีย
เอาในเด้อกะทิเอาให้เห็นเด้อ
ครับ
มันมืดพอดีไม่อีกแม่นครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตรวจตรวจ
ยกพวงของคุณนายครับ
โอ้
เบรกเบรกเบรก ช่วยยังก็ถึงคักขึ้นแน่
ครับ ควรตรวจตรวจดู
โอ้ยใหญ่เลย
โอ้
นั่นละ ไฟสิบล้านใช่ไหม
พุ่นละพุ่นละไปทั้งพุ่นละ ทั้ง ทั้งหน้ากระบะพุ่นละ พุ่นละพุ่นละแถวแถวพุ่นเด้อตรงน้องแหวตรงน้องแหว พี่น้องอยู่ทั้งพุ่น นะครับพี่น้องบ้านทรงเด้อบ้านทรง พี่น้องบ้านทรงบ้านกุดแค้น บั้งไฟสิบล้านของท่านนายกนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ